แป๊บเดียว fucking mount up โอเค
โอเค
โย เย่เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปละ <coughs> ไม่คุยด้วยละ จัดเต็มสีส้ม พระอาจารย์บอกสีส้มเพราะได้สีเขียวไปแล้ว เนื่องจากว่าท่านซื้อสีเขียวไปเมื่อกี้ แล้วท่านทำสีดำตก ทำสีดำตกไงก็เลยเอาสีเขียวไป แล้วท่านก็มีในใจว่าถ้างั้น ช่าง เปลี่ยนสีส้มให้พระอาจารย์เลย ก็คือแขนดำตัวส้ม รู้เรื่องครับพระอาจารย์ เราไม่มีปัญหาแล้วเราตามใจลูกค้าทุกคนถ้าจ่ายตังค์ แต่ถ้าไม่จ่ายตังค์เราก็ตามใจถ้าเรารัก อ้าวมาแล้วพูดถึงมาเลย สวัสดีครับ ฮัลโหลครับ ครับ
ใส่ body สีส้มครับ
สีส้มนะครับ
ครับครับ
โอเคได้เลยครับเดี๋ยวผมจัดการให้ถ้างั้น
จ้า
เพิ่งถึงคิวครับพระอาจารย์เพิ่งถึงคิว
อ๋อจ้า
<laughs> โอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยว
สงสัยต้องเปลี่ยนแบตใหม่แล้วองค์อ่ะ
แบตนะเดี๋ยวนะลำนี้ไม่มีแบตมานี่เนาะ
ใช่ใช่ไม่ได้เอาแบตไปด้วยแต่แบตมันรู้สึกว่ามันสเปคมันเริ่มลดแล้วอ่ะ
อ๋อ ครับ แบตใหม่อีก
จ้าจ้า
ครับแบตใหม่อีกลูกเดี๋ยวพระอาจารย์ก็แจ้งผมมากันแล้วกันถ้าตอนที่มันเสร็จแล้วอ่ะถ้าจะเอาเพิ่ม
จ้าจ้าจ้า
เนาะ
จ้าจ้า
เดี๋ยวผมจัดการให้ก่อนตอนนี้กำลังแกะอยู่
อ๋อจ้าจ้า
<laughs> โอเคครับผม
จ้า
ครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับ สุดยอด ไม่ต้องห่วงฉันรุ่นนี้ คุณไม่ต้องดูแลคนทั้งประเทศ คุณแค่ดูแลคนในองค์กรที่คุณ ประจำอยู่ แค่นั้นคุณก็รวยได้แล้ว อันนี้คือคำสอนที่เขาพูดมา เขาบอกว่าถ้าคุณดูแลคนทั้งประเทศคุณจะดูแลไม่ทั่วถึง เหมือนกับ ท่านประยุทธ์ แต่เขาไม่ได้เอ่ยนะเขาแค่เล่าให้ฟังเฉยๆว่าจริงๆแล้วทุกวันเนี้ยมันเป็น micro learning การเรียนรู้ก็คือเป็นไมโครแล้ว การใช้ชีวิตมันก็เป็นแบบ personal มากกว่า เป็นกลุ่มหรือจะเป็นกลุ่มก็กลุ่มเล็กๆไม่ได้กลุ่มใหญ่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนไปไหนมาไหนคือกลุ่มมาเริ่มเลย ใช่ป่ะแต่ทุกวันเนี้ยจะมีกลุ่มเล็กๆแล้วก็หาเงินในกลุ่มเล็กๆหนูสังเกตสิธุรกิจทุกวันเนี้ยมันจะเริ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนของใครของมันมาเรื่อยๆนะ จะไม่มีแบบไอ้นี่ละจะเป็นกลุ่มเล็กๆของใครของมันไม่โดยสนใจกันอะไรประมาณกลุ่มนี้หากินแบบนี้กลุ่มนั้นหากินแบบนั้นแต่เขาก็จะมีกลุ่มของเขา กลุ่มของเขามีเงินดูแลของเขาสังเกตพวกเทรดหุ้น เทรดหุ้นกลุ่มหุ้นเหมือนกับที่หนูแบบย่างขาไอ้แบบก้าวขาเข้าไปแล้วหนูก็รู้สึกว่ามันก็คุยภาษาบ้านมันอะภาษาหุ้น อารมณ์เดียวกันเลย หรือถ้าเป็นกลุ่มอีกกลุ่มนึงก็พวกกลุ่มอย่างกลุ่มอสังหาหน้าที่เขาไม่มีอะไรนะวิ่งหาซื้อบ้าน ซื้อไปขายมาซื้อมาขายไปวนไปวนมาอย่างเงี้ย อย่างเพื่อนพ่อ เป็นพนักงานประจำด้วยกัน เขาจบออกเขาลาออกไป10 ปีแล้วรวม10 ปีแล้วตอนนี้เป็นคือแบบเป็นเสี่ยละ เพราะว่าวิธีขายของเขาคือจากซื้อมาขายไปกินเปอร์เซ็นต์ 3% 5% จากกินเปอร์เซ็นต์ หลังๆมาเริ่มจับทางได้ เริ่มเอาเงินก้อนมาซื้อที่ แล้วก็เริ่มเอาที่เปล่า ไปเอาเงินเข้าแบงก์ แล้วก็ ไปเขาเรียกว่า ไปสร้างบ้าน สร้างบ้านเป็นหลังเลย แล้วก็ขาย อันนี้คือมันจะได้เต็มๆจะไม่ใช่ 3% ละ พอขายได้ปุ๊บก็เอาเงินส่วนที่ได้ไปโปะแบงค์ เพราะว่าตัวเองอ่ะไอ้นี่ที่มา เพื่อที่ตีโฉนดออกมา อะไรประมาณเนี้ยมันวิธีคิดมันก็อีกแบบนึง ใช้เงินต่อเงินแต่ไม่ใช่เงินตัวเองสักบาทแบงค์ล้วนๆคนอย่างเงี้ยเก่ง แต่ต้องบริหารจัดการให้เก่ง เพราะถ้าไม่เก่งปุ๊บงอก ดอกเบี้ยบานทุกอย่างบานทุกอย่างบานหมดอะ ตามมาติดๆอะ อย่างพ่อจริงถ้าพ่อดึงเงินในธนาคารแบบไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาน่ะอูได้เยอะ แต่พ่อขี้เกียจทำ เพราะพ่อรู้ว่าถ้าพ่อทำไปพ่อ กูต้องมาวิ่งหาเงินให้มันวุ่นวายใช่ไหม
อือฮึ
แต่ถ้าอย่างนี้กูชิวๆมันก็ไม่ต้องซีเรียส เศร้าใจ ผมไม่เก่งหรอกครับ แต่ผมทำได้ นั่นคือสโลแกน ฟังเข้าใจง่ายๆ แต่จะรับได้ไม่ได้อีกเรื่องนึง เพราะมันเป็นคำพูดที่ค่อนข้างจะ
แทงใจครับ
แทงใจดำมาก ดูลูกชายผมจะทำให้ดู มันจะแก้อีมี่ระบบให้ดูคอยดู แก้ได้เดี๋ยวมึงก็งงกันทั้งประเทศแหละ
แก้ได้มึงไม่ต้องเรียนต่อแล้ว
ไม่ถ้าหนูทำได้นะ แล้วต่อไปนะ มันจะเหมือนไอ้พวก DJI ที่จะต้องปลดล็อกต้องนั่นต้องนี่ใช่ไหมอันนี้ไม่ต้อง วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธี ส่วนมากก็ยังมีแต่ปลดล็อก แต่คราวนี้เราจะล็อกแล้ว สร้าง password ให้กับโดรนของเราครับ เพื่อไม่ให้คนอื่นเขามาวุ่นวายกับโดรนของเราได้ ไม่สามารถเอา control ของคนอื่นได้ หรือถ้าเปลี่ยนโทรศัพท์ปุ๊บ ก็ต้องมี password ตัวใหม่อะไรประมาณนี้ เหมือนเราเตอร์ทั่วไปเลย ไม่มี password มึงเข้าไม่ได้อะไรประมาณนี้
ถ้าจะสร้าง password ยากแต่ถ้าจะทำอย่างอื่นเนี่ยพอได้อยู่
ก็ลองทำอย่างอื่นดูก็ได้ ลองเปลี่ยน IP ดู ลองขยับดู แล้วคราวนี้ก็ลอง เพราะของ อย่างเงี้ย เซเว่น ยันหว่างอ่ะ
อ๋อ
เพราะเซเว่นมันไม่ปิด4 ทุ่มอยู่แล้วถูกป่ะ
อีกสักพักคงถูกและดีก็คงได้ไปช่วยงานเซเว่น
มันก็ ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นแล้วตอนนี้พ่อมองแล้วตลาดบ้านนอกอ่ะเริ่มแข็ง เป็นแล้ววะ
ไม่รู้
เป็นไรนะ บ้าวะ ใครก็ทีนึง สวัสดีครับสวัสดีครับ Aviator 8811 โปร นะครับลำนี้ก็ บินชนมาเนาะบินชนมาก็มีอาการว่า เคสหักนะครับเคสก็คือเคสเจ้าตัว เคสล่างบนนะครับ แตกนะครับเนี่ยแตกแล้วคราวนี้ก็มีคำสั่งมานะครับว่าขอเปลี่ยนเคสเป็นสี ส้มได้ไหมก็จัดการ ย้ายร่างสร้างรัก เรียบร้อยครับส้มดำสวย อันนี้จบแล้วครับ พร้อมหลั่นล้าได้นะครับขานะครับสายมันจะมีสายขาดอยู่จุดนี้ตอนนี้ก็เคลียร์ให้แล้วนะครับ แล้วก็เช็ค ใบเปลี่ยนให้ใหม่1ชุดนะครับเปลี่ยนเคสใหม่ใบใหม่ลำนี้สั่งแบตเตอรี่ใหม่อีก1ก้อนนะครับอันนี้ก็จบพร้อมบินกลับบ้านได้นะครับ เหมือนสปอร์ตรถหรูเลยส้มดำสวย gimbal ใช้งานได้ปกตินะครับหน้าลงหน้าเลนใช้ได้ โอเคเคลียร์ครับผมจบแล้วขอบคุณครับสวัสดีครับท่านไหนที่สนใจหรืออยากได้ สีประมาณนี้นะครับลองทักทายเข้ามาได้นะครับอะไรก็มีเหมือนเดิมครับอะไรมีนะครับ8811 Aviator 8811 โปร นะครับอะไรมีทุกชิ้นนะครับแต่ว่ามันก็จะต้องมาดูว่าตัวไหนชิ้นไหนราคาเท่าไหร่เนาะก็ลองสอบถามเข้ามานะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ รับจ็อบตัวนี้อยู่ก็สามารถ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม หรือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือว่าท่านไหนที่เล่นตัวนี้อยู่ติดปัญหาในการเล่นหรือว่าพังหรือชนมาหรือตกน้ำมาก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมจะบอกว่าเคสตกน้ำนะครับเคสตกน้ำจริงๆแล้ว โดรนที่ตกน้ำมาผมแจ้งทุกคลิปนะครับว่าถ้าตกน้ำมาแล้วอย่าเสียบแบตเตอรี่เด็ดขาดนะครับ ห้ามเสียบแบตเตอรี่เด็ดขาดเลยนะครับ เป็นไปได้ ให้แกะบอร์ดออกมาล้าง ทำความสะอาดให้ดี การล้างก็คือใช้พวกน้ำยา contact cleaner นะครับ หรือว่าแอลกอฮอล์ที่เราเอาไว้ใช้ล้างมือก็ได้นะครับ ถ้าท่านไหนไม่มีนะ ก็เอาแอลกอฮอล์นะครับ ที่เราใช้ล้างมือล้างแผลนี่ก็ได้นะครับ แต่ต้องปล่อยให้เขาแห้งก่อนนะ เพราะว่าเจ้าตัวแอลกอฮอล์มันจะไปล้างคราบน้ำที่ติดกับบอร์ดออกให้หมดนะครับ แต่ถ้าจะเอาดีจริงๆ ก็คือให้ใช้พวก contact cleaner ทั่วไปนะครับ ที่ใช้กับบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มันจะดีกว่านะ เพราะไอ้นี่คือเขาเรียกว่าทำงานตรงจุดแล้วก็ตรงหน้าที่ของมันมากกว่าครับ ส่วนไอ้ประเภทที่ว่านะอันนี้ขออนุญาตเล่า ถ้าสมมุติว่าท่านไหนนะครับที่ โดนตกน้ำนะครับ แล้วเอาไปตากแดดนะครับ เราเอาไปตากแดดสัก 2-3 วัน แล้วมาลองเปิดดูตรงนั้นนะผมแนะนำว่าจริงๆอ่ะ มันช่วยได้ไม่เยอะนะครับ เนื่องจากว่าน้ำที่อยู่ข้างในบอร์ดอ่ะมันไม่ได้ระเหยออกไปนะครับ ถึงมันระเหยออกไปคราบน้ำที่มันจับอยู่กับพวกขา IC ทั้งหลายแหล่มันก็ยังเป็นสื่อกลางทางไฟฟ้าถึงกันอยู่นะครับ มันอาจจะแห้งก็จริง แต่ไอ้คราบน้ำอ่ะมันก็คือสื่อหนึ่งนะครับ มันจะทำให้โดรนของท่านอ่ะ อาจจะสตาร์ทได้ อาจจะใช้งานได้ แต่พอเวลาบอร์ดมันร้อน นะครับ บอร์ดมันร้อน IC บางตัวที่เคยกินกระแสได้เต็มที่ พอเดินข้ามน้ำบล็อกมันเข้าไป มันอาจจะกินกระแสได้ไม่ 100% ปัญหาก็คือ บินได้แล้วจะกลับได้ไหม นี่คือปัญหานะครับ จริงๆแล้วผมแนะนำนะ ถ้าตกน้ำนะครับ แนะนำให้แกะบอร์ดออกมาล้างหมดทุกบอร์ดนะครับ อย่างที่ผมทำในคลิปนะครับ หรือว่า จะส่งมาให้ผมเช็คให้ก็ได้นะครับ มันก็อย่างที่ผมเช็คให้หลายๆท่าน ผมก็จะแจ้งอาการแล้วก็ แจ้งราคา แล้วก็ให้ดูว่าอะไรที่มันพังบ้างนะครับ มันแต่ละลำไม่เหมือนกันนะครับ บางลำมาถ้าไม่ได้เสียบแบตนะครับ ถ้าไม่ได้เสียบแบตบางลำมาก็คือแบบแค่ล้างก็ใช้งานได้ แต่ถ้าบางลำมาถ้าเสียบแบตเตอรี่แล้วค่อยส่งมาอันเนี้ย มันจะมี step ต่อไปยาวเลย เพราะเราไม่รู้ว่าอะไรช็อตบ้างเนาะ โอเค ก็จะประมาณนี้ ส่วนลำนี้ก็จบแล้วครับ ส่งกลับได้ เจ้าของโดรนผมว่าน่าจะเห็นอยู่นะครับ น่าจะเห็นอยู่อาจจะจำโดรนตัวเองไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าสีสันมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมว่าน่าจะจำโดรนของตัวเองได้อยู่ โอเค อันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก อันนี้คือลูกค้าประจำนะครับ สั่งโดรนไป 2-3 ลำละนะ ก็ลำนี้ส่งมาซ่อม แล้วก็สั่งลำใหม่ไปเล่นต่อเลยนะครับ เพื่อรอลำนี้นะครับ เอาง่ายๆอย่างนี้แล้วกัน โอเค ก็ถือว่าเรามีแฟนคลับอยู่หลายท่านเหมือนกันนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ท่านไหนที่อยากส่งซ่อมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ กับร้านมิวกะแมคทอยส์ของเราครับผมช่างมันครับ สวัสดีครับ